สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่มารับชม ออกบ้านมาตั้งแต่ตีห้าแล้วครับตอนนี้เวลาอยู่ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าโมงพอดีครับผม พิกัดตอนนี้อยู่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม โอนตังมามัดจำ เมื่อวานนะครับวันนี้มารับ กลับบ้านนะครับผมมาด้วยกันกับโซเฟอร์สอนอากครับผม
สวัสดีครับ
เบอร์ไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับพักนี้เดี๋ยวต่อจากนี้แล้วก็จะ
ออกนอก
ขับรถคันนี้ไปถึงบ้านแล้วก็จะไปต่อที่อยุธยาอีกนะครับสอนอากแต่ตอนนี้ศรีบุญเรืองอยู่กรุงเทพเป็นอาทิตย์แล้วครับผม <laughs> จ้างรถสไลด์กลับบ้างนะครับ อ่าตีเหมากันเลยเพราะว่าได้รถอยู่ที่สุพรรณบุรี แล้วก็ราชบุรีนะครับสุพรรณอยู่สี่คันราชบุรีอยู่หนึ่งคันนะครับ อืม
อีกสองร้อยเก้าสิบ
ไปดูกันเลยครับว่ารถจะตรงปกหรือเปล่านะครับคันนี้
หอดนาวัดแล้วครับโทรหาเพิ่น
อ่าเพิ่นบอกให้ฮอดนาวัดเลยโทรหาเพิ่นแต่
แม่นครับ
โอเค
ครับ
ฮัลโหลครับตอนนี้ผมอยู่หน้าวัดแล้วครับผม
โอเคครับรถสีอะไรไม่รู้ครับ
ผมนั่งรถสีขาวมาครับ Fortuner ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวรอผมสักสองสามนาทีนะเดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับครับ
ได้ได้ได้ครับป้ายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับ ครับผมครับ
โอเคครับสวัสดีครับ มาแล้วครับนี่นะครับเจ้าของรถใส่เสื้อสีส้มๆนะครับผมเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้าอยู่เลย คือรถคันนี้เป็นรถ พ่อค้าซื้อมาอีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้โถสุดน้ำ
บ่ค่อยได้อยู่บ้านจักเทียเลยหัวหน้าไก่พักนี่ก็ได้ เมื่อวานก็อยู่นครพนมพุ่นมา
โอ้แม่นเลยมันมันหมดเลย
โอ
นั่งอยู่ร้าน้นึงสบายได้อย่างนั่งก็ได้อยากนอนก็ได้เลย
เออ
ออกมาอยาก
คือ
แดดร้อนๆว่าที่เขาเอาหุ้มก็บ่ได้
สองสามวันที่แล้วผมอยู่กรุงเทพนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาไปขายรถให้ลูกค้าที่โคราช แล้วก็เมื่อวานไปที่นครพนม ตื่นเช้าวันนี้ออกบ้านตีห้ามาที่นครสวรรค์เลยครับบรรพตพิสัยเลย
วันนี้
ผมยังไม่ได้พักเลยไม่ได้อยู่บ้านสัก อาทิตย์นี้ยังไม่ได้อยู่บ้านเลย โอ้รถจอดอยู่ตรงหน้าบ่เอ้า ทางไหนอีกอะ
เข้าซอยนะครับ โอ้ข้าว
อู้เขาข้างล่างจ้ะ แถวนี้ก็คือ อู้เขาอู้น้ำข้างลือ
เห็ดหน้าปีละสองสามเที่ย
อืม
สูบน้ำเฮ็ดเอา
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
โอ้รถแดงจึงคืนเลย
เออนี่เลย
รถแดงจึงคืนเลยครับ
เมื่อวานสายเหลืองนะครับวันนี้สายแดงนะครับ <laughs> วันนี้สายแดง เฮ้ยฝ่ายแจ้งจอดนี่แหละนี่เห็นไหม เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
เรียกหมาเลยเรียกหมาเลย
โอเค
ว่าเฮียอย่าไปไกลเลยแอลไปไกลรถเนี่ย มึงหมาไปเลยจะเฝ้ารถน่ะ โกกพระ
อืมกูพลาดเดินรถอีกแล้ว
โกกพระเดินรถอีกแล้วครับผม
ที่เขาได้นะ สวัสดีครับผมขออนุญาตอัดคลิปด้วยนะพอดีผมทำช่อง
ครับ
YouTube ด้วย
ครับผมผมก็ติดตามอยู่ครับ
กัด โอ้
ตามตลอดเลย
โอ้โอ้รู้เลยพอพอเห็นทักไลน์มารู้เลยใช่ไหม
ไปตอนโทรยังไม่รู้ครับ
อ่า
แต่เวลาทักมารู้ครับ
มาวินเชียงกง
ครับยังยังยังนึกว่าหมาครับพี่สีบุญเหลือง
โอ้ อาศรีบุญเรืองตอนนี้อยู่กรุงเทพ
ครับเมื่อวานเห็นอัพคลิปอยู่อ่ะ
เออให้ให้
ไปซื้อคันเหลืองอ่ะ
คือเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่กลับเลยไปซื้อรถที่กรุงเทพแล้วก็สั่งสไลด์มา ผมก็ได้รออยู่ที่ร้านเพราะว่า รอที่ร้านแต่ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่เลย
ครับวิ่งมาเส้นนี้เหรอครับ
พิษข้ามน้ำหนาวพิษโลกเลย
โอ้
<laughs>
นี่เส้นนี้มันใกล้เหรอครับ
ก็ไม่รู้กี่เมตรมันพามามันมันถนนใหญ่มันวิ่งง่ายแต่ว่าขากลับก็จะกลับชัยภูมินั่นแหละ อ่า
ผมก็ว่าจะหาโอกาสลงมาเที่ยวอีสานเหมือนกัน
ไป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 หาเลย
ครับดูรถก่อนนะครับได้
เออ พอดีศรีบุญเรืองอยู่กรุงเทพ
โอ้
<laughs> ไปเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่กลับเลย
ยังไม่กระถางก็ยัง
เออ
อ่ะเดี๋ยวดูรถก่อนนะครับ
เป็นรถบัส ครับครับ เป็นรถบัสเจ็ดเมตรนะครับ พอดีลูกค้าตอนแรกโทรมาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะพอเห็นทักมาขึ้นไลน์ว่ามาวินเชียงกงโอ้ติดตามอยู่เนาะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก ขอเอกสารคู่มือด้วยนะครับ
อันนี้บทหน้าสอนเนี่ยเนี่ย
อ่าสวัสดีนะอันนี้หัวหน้าสอนครับ <laughs> เออ เป็น เอฟ ซี จริงๆเลยนะครับผม อันนี้เป็นรถวิ่งสายพาสายทางนะครับผมเป็นรถวิ่งสายทางป้ายทะเบียน หนึ่งศูนย์รถ รับจ้างประจำทางนะครับ สายแดงครับวันนี้สายแดง โกรกพระเดินรถอีกแล้วนะครับนครสวรรค์ เป็นรถเบอร์สี่นะครับ เอฟ ซี ท่านใดเคยนั่งก็โบกมือทักทายกันได้นะครับสอนอากจะขับกับเส้น โพทะเลป่ะ โพทะเลก็พิจิตรเลยใช่ไหม <laughs> อ๋อ โบกทักทายได้นะครับผม
นี่ก็กลับข้ามน้ำหนาวนะครับ
ไม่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 จะกลับชัยภูมิเขาหนองบัวระเว ครับ เดี๋ยวเช็คน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็ค เช็คหม้อน้ำด้วยเด้อสานักเอ้ย แบตเตอรี่สองดูครับ สอนหาแนวมามัดไปน้ำเด้อแบตเตอรี่นะ เป็นระบบพวงมาลัย power ไหมครับ คันนี้เป็น power ยัง
โอ้ผม ผมไม่เป็นครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลองสตาร์ทดูเดี๋ยวโซเฟอร์ผมดู คือรถคันนี้ถอนออกจากเส้นทางมาที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็แจ้งเอกสารโอ้เอกสารคู่มือแจ้งมเจ็ดเก้านะครับ อ่าผมขอดูเอกสารคู่มือหน่อย เฟืองท้ายตัวนี้เป็นของ Isuzu เอฟ บี อาร์ นะครับน็อตขันล้อหกตัวนะครับน็อตขันเพลาข้างสิบตัวใช้เป็นยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับ โอ้ยางด้านซ้ายสวยนะครับตัว
น้ำแจ่มนะครับ
อ๋อ คัดซีคือดำอึมซึมดีด้วยล่ะคัดซีน่าจะสวยนะ อืม
เดี๋ยวไม่ได้ครับไม่มี ผมปั๊มอยู่ตรงไหน
คันนี้เป็นคันที่สามแล้วนะครับที่ได้โกกพระเดินรถ นี่นะครับ เป็นยี่ห้อ เค เอ็ม ห้าศูนย์ห้า นะครับ เลขตัวรถ เค เอ็ม นะครับยี่ห้อฮิโน่ เครื่องยนต์ Isuzu หก บี บี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับ อ่าเจ้าของรถคือนายณรงค์ชาติ ชาติพจน์นะครับโอเค ถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แจ้งมาเจ็ดเก้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสียวอย่างเดียวนี่แหละครับกลัวตำรวจจับต้องถอดป้ายนะ <laughs> ตำรวจใจภูมิไม่ธรรมดานะครับ <laughs> ฮะเอาเจ้าเช็คเลขคันซีเลขเครื่องน้ำได้ นี่เอกสารคู่มืออ่ะ
มีแต่ซี่ตรง
เจ้าเบิ้งแล้วปะ เบิ้งเลขมันเลขงามปะ เบิ้งนะ มีประตูขึ้นลงหน้าหลังนะครับ ด้านหน้าจะอยู่หลังล้อหน้าด้านหลังจะอยู่หลังล้อหลังนะครับ
สามห้าศูนย์
เลขชัดแจ๋วปะ เบิ้งที่เหลี่ยมอยู่น้ำเจ้าของไหม เหลี่ยมอยู่กับเจ้าไหม โอเค อ่ามาดู โอ้สภาพล้อหลังด้านขวาสวยครับสภาพเฟืองท้ายก็สวยนะครับ คัดซีอู้ ดำอึมซึมเลย
ถ้ามันผมไปเอา งงอยู่เจ้าของมันขับเข้าไปได้ยังไง
คันหน้าตัวนี้น่าจะเป็น ของของฮิโน่ เอฟ ซี บ้างคันหน้าตัวนี้ครับน่าจะเป็นของฮิโน่นะครับคันหน้า ใช้เป็นยางแปดสองห้า ขอบสิบหกนะครับยางหน้า สภาพยางหน้าก็
ตกออกไม่ได้
พอใช้ได้นะครับล้อหลังด้านขวาระบบพวงมาลัย power นะครับระบบพวงมาลัย power เบรกลมดูดธรรมดานะครับ อ่า น้ำเจ้าเจ้าเบิ้งไปคนอ่ะ ระบบไฟเลี้ยวฟืนไฟน่าจะครบนะ ปกติรถคันนี้ทะเบียน จะขาดสามสิบเอ็ดมีนาหกห้านะครับแต่ว่าถอดไปแจ้งจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขาดหกหกนะครับ
หกหกแต่ว่าไม่มีสติกเกอร์มาละ
มี
โอ้เพราะว่า
แต่ไม่ได้ติด
เอาเอาไม่
มีในเล่มเขาลงหกหกมั้งใช่ปะ
อ่าเอามาติดก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> ติดใส่ตัวเก่า
เนี่ย
สติ๊กเกอร์อยู่ไหนครับ
สติ๊กเกอร์อยู่หน้าไอ้พนันมันทับอยู่
โอ้
อ่า
ที่ออกเอสองเอกสารเอกสารเนี่ยนะ
ฟ้องเอกสาร
ล้อหน้าด้านซ้ายยางสวยครับผม คัสซีสวยครับอ่า รถคันนี้น่าจะเจ็ดเมตรเต็มเนาะเจ็ดเมตรนะครับ กี่ที่นั่งครับดูเอกสารคู่มือ
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าตามในเล่มตามตามที่ติดข้างรถเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คือ ซื้อมาได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
เก้าวันวันนี้
ในเล่มก็ลงยี่สิบเก้าครับ
อ๋อ นั่งได้ยี่สิบเก้าคนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหมวดรถอันนี้น่าจะเป็นเบอร์เบอร์รถ ผมก็มีเบอร์ติดต่อกับเฮียคนนี้อยู่นะแกพูดง่ายแกใจดีด้วย แกพูดง่าย
เจ้าของแกมาป่วย
ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้แกมามาป่วยพอดี พอดีทำไม่ได้หลานก็เรียน
เออ
ก็ขอวิ่งให้แค่จบ จบสิ้นเดือนนี้
เอาเดี๋ยวผมถามก่อนซื้อมาจะเอามาวิ่งนักเรียนหรือว่าจะเอามาทำอะไร
จริงๆผมตั้งใจผมก็มาลงขายอย่างนี้แหละ
โอ้พอขาเนาะพูดง่ายๆไอดอลเลยใช่ไหมเออโอเค
นี่เลยครับไอดอล
เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี ด้วย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะฝากสติกเกอร์มาให้นะ
โอ
เดี๋ยวจะฝากสติกเกอร์มาให้แล้วก็ส่งที่อยู่ไปทางไลน์เดี๋ยวจะฝากสติกเกอร์มาให้
้ ครับขึ้น
วันนี้ได้เจอตัวจริงแล้ว
อันนี้เราเจอตัวจริงแล้วใช่ไหม
ผมยังเห็น
เดี๋ยวค่อย
เอฟ ซี ตีบุญเรืองก็ยังขอสติกเกอร์เลยอีคันปั่นจักรยาน
ได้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 เดี๋ยวจะ ส่งสติกเกอร์มาให้เลยใช้เป็นเบาะสองสองนะครับ
ครับครับ
พัดลมเปิดติดสุโตวะ
ติดครับตัวครับ
อ่าซ้อนเปิดนะ
ไม่เขาแป๊กตัวนี้
บอกแป๊ก
ภายในสะอาดนะครับเป็นปูด้วยพื้นไม้นะครับ
ไป ไปครับติดไปเลย พัดลมเปิด
ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ
และตัวตัวที่สามครับ
เอ้าพัดลมพัดลมติดทุกตัวนะครับพัดลมมีสามตัวระบบฟืนไฟหน่อยเร็ว เดี๋ยวคันนี้แหละผมจะเสนอขายให้พี่สปายเลยพี่ผมอยู่ปากเกร็ด ชอบแน่คันนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่สปายเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูนะครับ <laughs> อ่ามาดูเครื่องยนต์ครับภายในไฟก็สว่างทุกดวงเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยีสูหกสูบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้านะครับ เครื่องดีไม่มีไอนะครับเบา เร่ง แค่ปิดฝาน้ำมันเครื่องได้เลย ดูระบบน้ำการทำงานของน้ำนะครับน้ำมันเครื่องเช็คไป ว่าขาดไหมวะ โอเคอ่ะ เสียอย่างเดียวระบบเครื่องเสียงไม่มีนะครับ มีของดีป่ะพ่อน่ะ มีพระป่ะ
เอาเลยขึ้นแล้ว หมอขึ้นไปขึ้นไป
คือ ถ้าช่องมาวินเซียงกงเนี่ยเขาจะเรียกสอนอาก ถ้าช่องสีบนเรืองเขาจะเรียกหัวหน้าสอน <laughs> ชื่อชื่อกินข้าวปุ้น ชื่อบุญ <laughs> เอาเร่งนะครับ เร่ง โอเคระบบน้ำนี่ไม่มีปัญหาเนาะพี่ขับมาใช่ไหมโอเค
ไปให้ผมหน่อยครับ
สอนเขาว่าเร่ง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 มาอีกนะเบื้องน้ำโดนๆนะ เร่ง โอเคเกียร์เกียร์นี้ไม่หลุดไม่หอนไม่โดนไม่เด้งเนาะเกียร์เป็นเกียร์หกเกียร์เสื้อลายเดินหน้า
ยาเดินหน้าเจ็ด
โอเค ดีใจไหมที่ได้ขายให้มาวิน สุดยอดเลยยกโป้หน่อยยกโป้หน่อย <laughs> ดีใจมากเลยนะครับ ตอนแรกไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าจะจะได้ขายให้ช่องมาวินเชียงกงนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็น เอฟ ซี อยู่เนาะ
ครับ
เออเดี๋ยวจะฝากเสื้อ
ออกไปมีปั๊มครับ
มีปั๊ม
ที่
อ้าวดูดูดูน้ำมันให้หน่อย
โรงเรียน
อยากยังดูว่าน้ำมัน
เนี่ยครับน้ำมัน น้ำมันน้ำมันเขา
อันนี้ฝาปิดถังใช่ไหม
ครับฝาปิดถังเขาทำนะครับ
น้ำมันมีไหม
น้ำมันน้ำมันตอนที่เขาวิ่งเนี่ยผมไปเอาเขาวิ่งจบอาทิตย์พอดีนะน้ำมันก็เติมมาสองร้อยแล้วผมก็เติมจากโกรกพระมาสองร้อยครับเพียไปต้องเติมมันจะมีปั๊มอยู่ข้างโรงเรียนกันอ่ะถ้าจะชัวร์นะ
โอเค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 ก็ราคาเราตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ไม่พูดออกคลิปนะครับเพราะว่าเป็นหอกสองคมว่าผมซื้อเท่าไหร่นะครับ
ครับจะมีปั๊ม
<laughs> ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจริงๆ ผมจะขายเท่าไรอย่างนี้ก็รบกวนโทรมาสอบถามผมได้นะครับรถคันนี้พร้อมใช้นะครับผม เกียร์เกียร์ล็อกหกเกียร์เดินหน้าด้วยนะครับ อืม เดี๋ยวนะหัวหน้าเอ้ยโอ้เกียร์แห้งกิ๊บเลยครับคัดซีสวยช่วงล่างแน่นเปี้ยนะครับคันนี้ หัวหน้า ลองเดินหน้าถอยหลังดูหน่อยเร็ว อ่า เช็คระบบฟืนไฟให้หน่อย อ่า ถอยหลังครับถอยหลังถอยหลังให้หน่อยถอยหลังให้หน่อย โอเคเบรกเออเดินหน้าเดินหน้า เบรก อ่า ดับซะแล้วคันเร่งมันอ่อนไปนึงแต่ว่าไม่ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวขอดูไฟตาก่อนขอดูไฟตา เบรก โอเคอันนี้เลี้ยวซ้ายใช่ไหมเดี๋ยวไปดูด้านหลังให้ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
กดไหมก็บอกกด
อ่าเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวานะ เอาไฟไฟ
ติดบ่
เบรกกันนะ ติดอยู่ไฟเบรกติดอยู่ แต่ไฟเลี้ยวขวาทางไทยว่าติดแต่ว่า ข้างซ้าย อ่าไฟเลี้ยวซ้ายติดอยู่แต่ไฟเลี้ยวขวาไทยๆคือว่าติดว่าติดแต่แผงข้าง อ่ะเดี๋ยวเช็คไฟตานะ อันนี้ไฟหรี่ไฟไฟเลี้ยวด้วยเนี่ยปิด อ่าเปิดไฟตานะเปิดไฟตานะ อ่ะ ตัวนี้ไฟหรี่ตัวนี้ไฟหรี่เหลือแค่ไฟตา ไฟตาไม่ออก
ติดนะ
ติดเออไฟตาตอนนี้ออกข้างเดียวแล้วออกข้างเดียวแล้วออกตาเดียว
ติดนะ แต่ก้อนผมมาติดตามครับ
ปกติใช่อ่าลองลองลองขึ้นไปบอกพี่สอนหน่อยบอกบอกหัวหน้าสอนหน่อยว่าเปิดตรงไหน ยกโป้หน้ารถหน่อยยกโป้หน้ารถให้หน่อยโอเค
เอาสองโซ่เลยครับ
เออสองโป้เลยชอบใจใช่ไหม
ครับ
หนึ่งสองสาม แชร์แชร์เดี๋ยวอีกฝั่งนึงโอเคฝั่งนี้โอเค โอเค เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
ติดตาเดียว
ตอน ตอนนี้ติดหลอดเดียวด้วย ปกติมันติดไหม
วันนั้นลองดึงมันมันติดสามดวงครับ
อ่าลองลองดูฮะน่ะ คือคันนี้ราคาเราตกลงกัน ตกลงราคากันมาจากบ้านแล้วนะครับโอนตังมามัดจำเมื่อวานเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาทนะครับ ก็เช็ครถแล้วก็ตามปกนะครับผม สำหรับรถคันนี้ บริษัทนี้ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆนะครับโกกพระเดินรถ
อะไรครับ
ซื้อไปทีไรได้ขายง่ายทุกทีนะครับขายทั้งคันด้วยคันนี้ผมหวังว่าก็จะได้ขายเป็นคันนะครับสวยมากนะครับคันนี้ สุดยอดมากเลย อ่ะสำหรับรถสำหรับลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถไปวิ่งนักเรียนอยู่ ยาวเจ็ดเมตรนั่งได้ยี่สิบเก้าคนนะครับ ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ หรือ add ไลน์มาได้นะครับผม รถคันนี้เป็นคัสซี เค เอ็ม ยี่ห้อฮีโน่นะครับช่วงล่างเฟืองท้ายเป็นของ อี ซู เอฟ บี อาร์ คันหน้าเป็นของ เอฟ ซี นะครับเอกสารแจ้งมเจ็ดเก้านะครับชุดโอนเป็นชื่อนิติบุคคลธรรมดานะครับ เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จะขับกลับโดยโซเฟอร์สอนอากนะครับผม ลูกค้า เอฟ ซี ชอบใจนะครับ
โอ้ติดตามตลอดเลยครับ
เออ ก็คือตอนแรกก็เห็นโทรมาอยู่ก็นึกว่าไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ
เออ แล้วทีนี้ ทำไมไม่
ที่ตอน add ไลน์มา
เออ
ไลน์เด้งขึ้นชื่อไง
มาวินเชียงกงเอาแล้ว
มีคนทักมาแต่เขาว่าปิดไวจังบอกปิดแล้วจริงๆผมก็เลยลงขายแล้ว
อ่าชอบใจนี่แหละถ้าเราซื้อก็ซื้อขายก็ขายแต่ว่าสุดยอดรายงานรถเป๊ะเลยไม่มีคือต้องปกนะต้องปกตามรายงานเลยสุดยอดชอบใจชอบใจ
รถคันนี้สวยครับเขาเพิ่งแทบจะไม่ได้จอดเลยผมไปเอาเขาวิ่งจบอาทิตย์พอดีอ่ะ
โอเค ได้ครับผมได้ครับ
ผมไปเอาวันศุกร์เย็นพอดีเลยอ่ะ
ครับ โอเค พี่เติมมาสามร้อยจากจากโกกโกกพระมาที่นี่กี่กิโลครับ
โอ้น่าจะได้ห้าสิบโล
เติมมาสามร้อยหมดแล้วมั้ง
ถ้าเขาเติมมาสองร้อยเขาวิ่งหมดเลย
ครับครับ คือกระจกหน้าไม่แตกนะครับ เป็นกระจกสองบานนะครับผมแบ่งครึ่ง ก็เห็นปัดน้ำฝนทำงานนะครับเมื่อกี้ สุดยอดรถคันนี้สวยมากเลยเดี๋ยวกระ กระจกข้างเดี๋ยวดูกระจกข้างกระจกข้างแตกว่าหัวหน้าเบิ้งซอยนะ กระจกไม่แตกสักบานเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูกระจกภายนอกนะครับไม่แตกนะครับ ไม่มีบานไหนแตกเลย ตูตรงนี้เปิดได้นะครับเป็นประตูธรรมดานะครับ โอ้มีมือจับขึ้นด้วยนะครับ อ้าวด้านหลังนี่น่าจะ โอ้เป็นแผ่นเหล็กธรรมดานะครับเป็นแผ่นเหล็กปิดไม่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 มีกระจกไม่เป็นกระจกนะครับ ปกติจะเป็นกระจกนะครับ โอเคนะครับคัดซีสวยช่วงล่างสวยเครื่องดีเกียร์ดีนะครับเบรกดีนะครับ พร้อมเดินทางนะครับผม เดี๋ยวผมพาดูภายในอีกรอบนะครับก่อนจะกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวขอดูภายในอีกรอบครับก่อนจะกลับบ้านสวยมาก ภายในสะอาดสะอ้านดีนะครับ โอเค เห็นไหมครับเพดาน พัดลมทำงานทุกตัวนะครับหลอดไฟ ออกทุกหลอดนะครับเนี่ย มีราวจับสองตัว
ลง นะแล้วก็เดี๋ยว
สะอาดสะอ้านครับ ผ้ามงผ้าม้านอะไรมีครบนะครับผม
แล้วก็
โอเคครับเดี๋ยวจะสายครับรีบกลับบ้านครับระยะทางมันห้าหกร้อยกิโล กาฬสินธุ์เราก็ไม่ใกล้นะครับ ขนาดผมเอารถส่วนตัวมาก็ถึงเที่ยงแล้ว อ่ะพร้อมเดินทางเดี๋ยวมาเอาเงินค่าน้ำมันก่อนหัวหน้าเจ้ายังพอไปหัดปั๊มมาหัน โอเคเดี๋ยวมาเอาเงินก่อน <laughs> ไปคอยไปคอยมาเด้อสอนดากเอ้ยโศกๆมันๆเด้อ ต้นทาง อันนี้อำเภอบรรพตพิสัยใช่ไหม อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ปลายทางคือ ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ไปโศกๆมันๆเดินทางปลอดภัยเด้อสอนอากเอ้ย ไปแม่อย่านั่งเราก็ไปห้วยคือถอยถอยหลัง <laughs> ไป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  รถพร้อมใช้คันนี้เนาะ
ครับ
พร้อมใช้ อ่า อ่า อีศูนย์ประหยัดน้ำมัน
ครับประหยัดน้ำมัน
ครับ
เจ้าของจะวิ่งให้หมดเองเนี่ยหมดตั้งแต่ที่ส่งเด็กเลย
อ่า
ส่งเด็กหมดเลย
เขาอยู่กับเขามาไม่เคยเป็นอะไรเลยนะ
อ่าฮะ
อยู่กับเขามากี่ปีนะเจ้าของเขาบอกอ่ะสิบห้าเนาะ
อยู่มาสิบห้าปี
สิบห้าปีครับ มาถึงแล้วครับสอนอากมาถึงแล้ว สอนอากมาถึง สี่ทุ่มสิบสี่นาทีพอดีนะครับแต่ว่าผมมาถึงตั้งแต่ทุ่มครึ่งแล้วครับผม อาบน้ำแล้ว <laughs> เอ่อจอดไปจอดข้างบนเลยก็ได้สอน ไปจอดข้างบนเลยก็ได้ เพราะอยู่แถวนี้ผมมีมึงจอด เออจอดนี่ก็ได้เอาจอดนี่ก็ได้ อ่ะ เออจอดตรงนี้ก็ได้ โอ้ผ่านผ่านนะครับ สำหรับรถบัสเจ็ดเมตรพัดลมคันนี้สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ เครื่องอีซูหกบีบีเกียร์ล็อกนะครับหกเกียร์เดินหน้าช่วงล่าง อีซู เอฟ วี อาร์ นะครับ พัดลมติดทุกตัวนะครับไฟติดทุกหลอดนะครับ แต่ว่าไฟตานี้น่าจะออก ไม่หมดนะครับ คัสซีเป็นของฮิโน่ เค เอ็ม นะครับทะเบียนแจ้งมเจ็ดเก้าเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรบกวน add ไลน์มาได้เลยนะครับแล้วก็โทรมาสอบถามนะครับเน้นโทรนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ